Honor เปิดตัว HONOR X9d 5G สมาร์ทโฟนสุดแกร่งแบตใหญ่สุดในตลาดพร้อมสโลแกน ทนจัด ยกระดับความทนทานของสมาร์ทโฟนระดับกลางให้เหนือกว่าเดิมแบบขาดลอย เริ่มวางขาย 4 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไป คุ้มค่าในราคา 11,990 บาท HONOR X9d 5G มาพร้อมโครงสร้างกันกระแทกถึง 6 ชั้น และเทคโนโลยี Honor Ultra Bounce Anti Drop ช่วยให้ทนต่อการตกจากความสูงได้มากถึง 2.5 เมตร บนพื้นผิวหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน หินอ่อนหรือยางมะตอย หน้าจอยังใช้กระจกนิรภัยรุ่นใหม่ที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ลดโอกาสแตกร้าวได้ดีมาก นอกจากนี้รุ่นนี้ยังผ่านมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับสูงสุดแบบจัดเต็มทั้ง IP69K IP69 IP68 และ IP66 ทำงานท่ามกลางแรงดันน้ำสูง น้ำโคลน ฝุ่น หรือแม้แต่น้ำอุ่นอุณหภูมิ 85 องศาเซลเซียส ก็ยังใช้งานได้แบบไม่สะดุด พร้อมฟีเจอร์ AI Heavy Rain Touch และ AI Group Touch จอสัมผัสทำงานแม้เปียกน้ำ หรือสวมถุงมือ เรียกได้ว่าเหมาะสมมากสำหรับคนทำงานภาคสนามหรือสายลุย ด้านแบตเตอรี่ Honor จัดเต็มด้วยแบตซิลิคอน คาร์บอน ขนาด 8,300 แอมป์ ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในตลาดตอนนี้ พร้อมระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะใช้งานได้ยาวนานสูงสุดหลายสิบชั่วโมงและชาร์จไว 66 วัตต์ Honor Super Charge หมดห่วงเรื่องแบตไม่พอระหว่างวันไปได้เลย ในด้านการถ่ายภาพ HONOR X9d 5G มาพร้อมกล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นคู่ OIS บวก EIS ถ่ายภาพคมชัดทุกสถานการณ์ วิดีโอรองรับถึง 4K และยังมีชุดฟีเจอร์ AI ครบเครื่องทั้ง AI Eraser AI Cutout AI Upscale และอีกมากมายให้ผู้ใช้สร้างสรรค์คอนเทนต์ได้ง่ายกว่าที่เคย HONOR X9d 5G เปิดตัวในราคาเพียง 11,990 บาท นอกจากนี้ยังสร้างสีสันด้วยการดึงศิลปินลูกทุ่งชื่อดังก้องห้วยไร่ กลับมาเป็นพรีเซนเตอร์ และ Honor is Friend เป็นปีที่ 2 เพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ความแกร่งคุ้มค่า และเข้าถึงผู้ใช้ทุกกลุ่มได้อย่างลงตัว พร้อมโปรจัดหนัก 3 ต่อ ทั้งของแถมสมาร์ทวอทช์ประกันหน้าจอแตกยาว 2 ปี และสิทธิ์ลุ้นรถ Mercedes-Benz C 350e AMG Dynamic นี่คือ HONOR X9d 5G สมาร์ทโฟนสุดแกร่งครบเครื่องทั้งทนทั้งแรงทั้งคุ้ม เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์จริง ๆ ค่ะ
วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวของสินค้า HONOR X9d 5G นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่มาพร้อมกับความแกร่งที่สุดของ HONOR X Series เลย ซึ่ง HONOR X Series เนี่ยขึ้นชื่อของเรื่องของความทนทานถึกทนคุ้มอยู่แล้ว แต่ HONOR X9d 5G ครั้งนี้มาพร้อมกับความทนทานยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกเลย ไม่ว่าจะเรื่องตกน้ำตกกระแทก หรือว่าแม้แต่เรื่องของการที่มีแบตเตอรี่ที่ทนที่สุดในตลาดประเทศไทยและตลาด global ทั้งหมดเลยนะคะ
ความพิเศษมันแตกต่างจากรุ่นเก่ายังไงครับ
ความพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นเก่าคือเรื่องของความทนทานที่มากขึ้น ไม่ว่าจะทน การตกทนน้ำนะคะทนฝุ่นนะคะที่มากขึ้นกว่าเวอร์ชันที่แล้วมากแล้วก็เรื่องของการที่มีแบตเตอรี่มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ
ครับ
2,000 มิลลิแอมป์เลย
อย่างวันนี้เลือกคุณก้องทำไมถึงเลือกคุณก้องมา เตอร์ครับ
ที่เลือกคุณก้องเนี่ยก็อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าความเป็น Service Mind ความเข้าถึงลูกค้าต่างๆเนี่ยพี่ก้องทำได้ดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เราอยากให้แบรนด์ของเราเนี่ยเข้าสู่ผู้บริโภคประเทศไทยให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งพี่ก้องเนี่ยก็เป็นตัวแทนที่สามารถทำภารกิจเหล่านั้นให้เราได้ดีมากในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็อยากตอกย้ำความใกล้ชิดกับลูกค้าให้ได้ยิ่งขึ้นอย่างที่เป็นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่ก้องครับเป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ครับ ขอบคุณที่ทาง Honor นะครับยังให้โอกาสได้มาทำงานตรงนี้มันสนุกครับมันสนุกเพราะว่าคือเวลาที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสินค้ามีคุณภาพมากๆเงี้ยมันไม่เขินอายที่จะกล่าวอะไรที่สโลแกนที่เขาให้มามันถึกจริงไหมมันทนจริงไหมมันคุ้มจริงไหมคือทุกอย่างมันตอบโจทย์ทั้งหมดมันทำให้เราแบบว่าทำงานด้วยความแบบสบายใจแล้วมันเป็นความจริงอะ
อย่างเราได้ใช้แล้วเป็นไงบ้างครับตัวนี้
โทษที่สุดที่สุดจะทนสุดจะทนจริงๆสุดจะทนด้วยความที่แบบว่าราคาประมาณเนี้ยกับกลุ่มผู้บริโภคคุณพ่อคุณแม่เราอ่ะเพื่อนๆผมที่เป็นคนใช้แรงงานอะไรเนี้ยครับแต่ฟังก์ชันหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยคือครบพร้อมกับโทรศัพท์ราคาหลายหมื่นแต่ในราคาหลักพัน นะครับแต่ตัวไอ้ใหม่ล่าสุดเนี่ยคือผมบอกแล้วว่าพรีเมียมมากคือมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับคือ เวลาเปิดกล่องอ่ะผมได้ใช้ก่อนอยู่แล้ว <laughs> เวลาเปิดกล่องมี เขาเรียกอะไรนะครับไอ
อุปกรณ์ครบ
อุปกรณ์ครบทั้งสายชาร์จเครื่องชาร์จแล้วก็มีเคสโทรศัพท์ด้วย
เคส
<laughs> ครับครบเลยในที่เดียวฮะ
เห็นเวทีบอกว่าเอาไปใช้ตอกตะปูจริงเหรอครับ
จอตะปูจริงตอกตะปูจริงหน้าจอเนี่ยคือโอเคมันจะมีแผ่นฟิล์มที่กันกระแทกอะครับกันกระแทกแต่ว่าผมมองข้ามไปตรงนั้นนะผมว่าเวลาโทรศัพท์มือถือหรือว่าของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเกิดว่าตกกระแทกพื้นนี่มีโอกาสมากที่มันจะ error หรือมันจะเสื่อมหรือกดเปิดอะไรไม่ได้อันนี้คือคุณทำไปเถอะ ทำไปเถอะ
ให้พี่ก้องฝากถึงโปรมือถือนี้หน่อยครับ
ครับยังไงฝากด้วยนะครับฝากพี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็พี่ๆทุกๆคนนะครับที่อยากจะได้โทรศัพท์มือถือนะครับที่ทนคุ้มแกร่งแล้วก็ราคาประหยัดนะครับยังไงก็ฝาก Honor ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ให้ผู้บริหารครับฝากมือถือแล้วก็โปรโมชั่นหน่อยครับ
ค่ะก็สำหรับ Honor X9d 5G ครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับคนไทยหลายต่อมากนะคะ ไม่ว่าจะราคาสุดคุ้มนะคะ ที่เราเปิดตัวมาที่ราคา 11,990 บาท ราคาก็คุ้มแล้วพร้อมกับสเปค 12 บวก 256 กิกะไบต์นะคะ นี่ถือว่าคุ้มมาก แต่ด้วยความทนต่างๆ ความทนของแบตเตอรี่ ความทนของตัวเครื่อง ยิ่งทำให้รุ่นนี้คุ้มเข้าไปอีก และมาพร้อมกับความคุ้มของประกันที่เราให้ไม่ว่าจะเป็นประกันตัวเครื่อง 2 ปี ประกัน เรื่องของแบตเตอรี่อีก 2 ปีเรา
ครับ
คุ้มครองเลยมั่นใจมากว่าถ้าใช้แบตเตอรี่ของเราที่มีขนาดใหญ่ 8,300 มิลลิแอมป์นี้เนี่ย ใช้ 2 ปีเนี่ยประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เนี่ยถ้าตกต่ำกว่า 80%เราพร้อมเปลี่ยนให้ถึง 1 ครั้ง แล้วก็ถ้าคุณทำตกทำกระแทกทำตกน้ำแล้วเกิดการเสียหาย เราก็พร้อมรับประกันถึง 2 ปี และเปลี่ยนให้ได้ถึง 2 ครั้งด้วย ซึ่งอันนี้ก็คือความมั่นใจของเราว่า เครื่องของเราแกร่งจริง ๆ นี่ยังไม่จบถึงความคุ้มที่บอกว่าราคาประกันนะคะ ยังมีเรื่องของแถมอีก เราให้ของแถมตั้งแต่การจองแบบ blind booking จองแบบสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนของเราแบบยังไม่รู้ราคา จนวันนี้เราเปิดขายมาเราก็มีของแถมให้สำหรับคนที่อยากจะมาซื้อวันแรกก็มีของแถมเป็นพัดลมเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ใครก็ตามที่อาจจะ คิดช้าหน่อยตัดสินใจช้าหน่อยก็ยังมาซื้อวันหลังก็ยังได้ของแถมที่เป็นนาฬิกา Honor Choice Watch 2i มูลค่า 2,999 บาทด้วย ซึ่งจะเห็นว่าไม่ว่าจะคุณจะตัดสินใจเร็วตัดสินใจช้า ตัดสินใจยังไง ถ้าคุณซื้อภายในปีนี้คุ้มแน่นอน และยิ่งคุ้มยิ่งขึ้น เพราะว่า Honor X9D นะคะถ้าเกิดคุณซื้อแล้วลงทะเบียนลุ้นรับโชคกับเรานะคะคุณมีโอกาสได้ขับรถเบนซ์ไปด้วยกันถือ
อืม ครับเป็นนะ
Honor X9D และขับรถเบนซ์เนี่ยมันจะเท่สักแค่ไหนนะคะ
เท่เท่มากครับ ขับแก๊ปอยู่ดีๆขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆขับรถเบนซ์อะ <laughs> ก็ผมชอบความเท่อย่างหนึ่งของท่านผู้บริหารนะครับเมื่อกี้ที่ผมรู้สึกฟังแล้วเราก็ยิ้มตามกับ คนที่ซื้อโทรศัพท์มือถือของเราไปคือเราประกัน จนแบบสุดสุดตัวเพราะว่าของใช้อิเล็กทรอนิกส์อะครับคือโอกาสที่มันจะมีความเสื่อมสภาพหรือความผิดพลาดทางเทคนิคอะมันมีถึงมันจะมีน้อยแต่มันมี แต่ทางเราก็รับเคลมให้แบบสนั่นหวั่นไหวเท่มากครับ
เริ่มจำหน่ายเมื่อไหร่
ซึ่งก็ฝากไว้อีกครั้งนะคะ Honor X9D 5G นะคะ จะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรีบซื้อสักหน่อยในวันนี้เนี่ย ตอน 6 โมงเย็นเนี่ย สามารถกดซื้อกับ Honor Official Store ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้เครื่องพร้อมๆกับการที่มาซื้อหน้าร้านวันที่ 4 เลยนะคะ